อย่าปล่อยมือนะ ไม่งั้นจะไม่ได้กลับ เสียงเพื่อนสาวเตือนในห้องเรียนเก่าที่มีแสงไฟสลัวสลัวจากหลอดนีออนกระพริบ ทุกคนยื่นนิ้วแตะปากแก้วน้ำที่คว่ำอยู่บนกระดาษที่มีตัวอักษรเขียนคำว่า ใช่ และไม่เอาไว้ บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของแต่ละคน หนุ่มคนหนึ่งหัวเราะกลบความกลัวแล้วถามล้อเล่น มีใครอยู่ในห้องนี้ไหม ตอนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนต่างจ้องแก้วอย่างไม่เชื่อสายตา จู่ๆแก้วก็ขยับช้าๆ เลื่อนไปที่คำว่า ใช่ เฮ้ย ใครดัน อีกคนโวยวาย แต่ทุกคนสาบานว่ามือยังนิ่ง เพื่อนชายอีกคนลองใจถามต่อด้วยเสียงสั่น แกเป็นคนหรือผี ถ้วยหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วกระตุกแรงจนแทบหลุดออกจากปลายนิ้ว ก่อนค่อยๆ เลื่อนไปที่ตัวอักษร หอสระอี เด็กสาวนั่งหัวโต๊ะ กลืนน้ำลายแล้วเผลอถอนนิ้วออก ทันใดนั้น แก้วก็กระเด้งแรง กระแทกขอบโต๊ะ ดังปั้ง ทุกคนสะดุ้งสุดตัว ไฟนีออนกระพริบถี่ขึ้น เสียงหายใจแผ่วๆ ดังขึ้นจากมุมมืด ราวกับมีใคร อีกคนยืนอยู่ในห้อง แต่ก็ไม่มีใครกล้าเหลียวมอง